ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate 8 ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิไลฟ์2อีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองนะครับผมตามปกคลิปเลยนะครับ ก็คือเจ้า ซาเนมิกับ ลูฟี่เกียร์สี่นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าทั้งสองตัวนะครับของพี่นะ คือเวล 61 ทั้งคู่นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือ stat ของทั้งสองตัวนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเอาไปเทียบกันนะครับ ว่าเฮ้ย มัน ไกลกว่ากันยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะ ถ้าลูฟี่ชนะนะครับ เท่ากับว่าลูฟี่ชนะซาสึเกะ ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ ถ้า เขาเรียกว่าไง ซาเดบิชนะนะครับ ก็เท่ากับว่า ชนะลูฟี่ชนะ โคโยเต้สตาร์นะครับ จบเนาะสำหรับ 4 ตัวนี้มันควรจบนานแล้วแหละ แต่ก็มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนาทีก็คลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้รับรู้สักทีนะครับว่า ตัวที่ตีเป็นทรงกลวยแนวตรงยาวๆเนี่ย ตัวอะไรมันคือ the best ที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเข้าโหมด Infinity นะครับ แล้วเราก็เทียบกันละ กันเนาะ โอเค โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว เราขอเปลี่ยนคอนเซปต์การเทียบกันนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากหลายๆคลิปนะครับที่เคยทำออกไปนะเกี่ยวกับการ VS กันเนาะ เนื่องจากทำเนี่ยมันค่อนข้างกินเวลาคลิปค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาที่แบบเร่งวิดีโอนะครับ มันก็แค่ตีมันโง่ๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้น้องๆดูสักเท่าไหร่ เราจะมา present ตัวละครนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ ตัดมาช่วงท้ายๆแล้วกันว่าเฮ้ยมันแพ้กัน wave ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ present ฝั่งแต่ละฝั่งก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะฝั่ง ของซานิมิก่อนกันนะครับอ่ะแต่เราก็ต้องพูดกันก่อนนะว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าซานิมิเนี่ยก็คือเคยตบซาสึเกะมานะครับ ส่วน ลูฟี่เนี่ยก็เคยตบโคโยเต้สตาร์มาถ้าซาเนมิชนะลูฟี่ก็เท่ากับชนะทุกตัวโอเคปะ แต่ถ้าลูฟี่ ตบ ซาเนมิก็เท่ากับว่าลูฟี่ชนะทุกตัวเช่นเดียวกันนะครับก็คือถ้าไอ้สองตัวเนี้ยใครชนะใครก็คือคนนั้นคือ the best ที่สุดนะตอนนี้นะครับ โอเคแต่ ใครจะไปรู้เราว่ามันจะเก่งกว่ากันแค่ไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันตัว ซานิมิกันเลยเนาะเนื่องจากนะครับพี่จะวางในจุดเดียวกัน เหมือนกัน ทั้ง2รอบเลยนะครับก็คือจะวางตรงนี้ซานิมินะครับ stat เขาเนี่ยตอนวางเวล61นะครับก็คือ damage เนี่ยจะอยู่ที่50นะครับซึ่งราคาตัวเนี่ยเปิดมาเนี่ย44 450ซึ่งมันค่อนข้างถูกมากๆต่างกับลูฟี่ครับที่มีราคาเริ่มต้นที่ 1,000 เดี๋ยวเราเทียบคู่อย่างนี้เลยดีกว่านะครับ เห็นไหม damage ระยะในการตีนะครับวินาทีที่ตีเนี่ยจะเห็นนะว่าลูฟี่ชนะแค่ damage กับระยะในการตีแต่ซานิมิ ชนะอะไรแค่ตีเร็วครับ ตีเร็วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ทันสังเกตว่ามันมีผลต่อเกมมากแค่ไหนนะแต่จริงๆมันค่อนข้างเยอะนะครับต่อมาครับอัพ1ขั้นครับ450ครับ ลูฟี่อัพ1ขั้นครับอีก500นะรวมเป็น 1,500 แล้วนะลูฟี่นะ เอาเรื่องนะเรานะฮะค่าตัวแพงนะครับตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่า damage ลูฟี่ก็ยังนำครับระยะลูฟี่ก็ยิ่งทิ้งเข้าไปอีกนะครับ แต่ระยะในการอัพขั้น แตกต่างกันนะครับสำหรับ2ตัวนี้เนาะซานิมิอัพไปอีกนะครับตอนนี้ซานิมินะครับอัพมาถึงขั้นที่2นะครับก็จะมีการเปลี่ยน การตีนะครับ ท่าทางนะครับผมแล้วก็ damage วินาที แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างดีมากๆวินาทีตอนนี้ก็เหลือ 3.8 ละ damage 166 นะครับลูฟี่ครับอัพอีก1ขั้นครับ ซึ่งก็จะเห็นนะว่าลูฟี่ก็ยังกินอยู่นะครับแต่ลูฟี่ในการอัพขั้นเนี่ยค่อนข้างขาดมากๆเรื่องราคาเนี่ยเขาสุดจริงๆนะตัวนี้ แต่ลูฟี่ซัดไปแล้วนะครับระยะคือ40นะคือไกลมาก ลูฟี่ก็ยังไม่เปลี่ยนท่าตีนะครับ แล้วก็อัพอีกหนึ่งขั้นครับนี้ราคาซานิมิเริ่มแพงและเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ damage ครับกระโดดขึ้นมา300เลยนั่นเองนะครับ ลูฟี่ครับอัพอีกหนึ่งขั้นครับ damage ก็350เช่นเดียวกัน แต่ระยะในการตีก็คือเหมือนยัง loop เดิมอ่ะคือลูฟี่ก็ยังนำเรื่อง damage กับระยะตลอดนะครับแต่วินาทีลูฟี่ก็ไม่เคยลดนะครับ แต่รอบนี้ครับเราขออัพลูฟี่ก่อนเพราะว่านี่คือไฮไลท์ของลูฟี่ก็คืออัพ max นั่นเองนะครับผม damage เป็น832นะครับวินาทีตีก็เท่าเดิมครับ ระยะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ในการตีก็เปลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งต้องพูดกันแบบตรงๆเลยแล้วกันนะครับลูฟี่จะเก่งก็ต่อเมื่ออัพ max นั่นเอง ก็คือถ้าเอาไปวางตอนไม่มีเงินอะเอาไปวางตัวแรกเนี่ย ปัดทิ้งไปเลยครับช่วงต้นเกมลูฟี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบโคตรกระจอกนะครับ แต่ถ้าแบบอัพ max ตัวเขาเมื่อไหร่นะครับสมมติเอาแบบแค่เทียบตัวเดียวเลยนะอัพ max เมื่อไหร่เนี่ยตัวเขาจะเปลี่ยนไป คนละตัวคนละคนเลยนั่นเองนะส่วนซาเนมินะครับเราจะมาพูดถึงเขาเลยทีเดียว สรุปเราก็ไม่ได้พูดของซาเนมิก่อนเราก็ตีคู่ไปนั่นแหละ อัพอีกหนึ่งขั้นนะครับตอนนี้เอฟเฟกในการตีเขาก็ถูกเปลี่ยนนะครับ เวลาเอฟเฟกเขาถูกเปลี่ยนเนี่ยเขาจะมีดาบนะครับสำหรับ ขั้นที่4นะดาบจะเรืองแสงเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม นี่เราก็จะมีเอฟเฟกตีเป็นสีแดงอย่างนี้นะ damage เนี่ยก็ยังไม่เท่าลูฟี่นะแต่ราคาเนี่ยเฉียดกันแล้วต่างกันแค่หลัก200ประมาณ200 300ประมาณนี้แต่ damage เนี่ยไม่เท่ากันนะครับอัพไปหนึ่งขั้นครับขั้นสุดท้ายนะครับปึ้ม นี่ครับ ซาเนมิจากที่เป็นฝ่ายที่เสีย damage ตามไม่ทัน อะไรก็ไม่ทันเลยแต่ตอนนี้ damage แซงลูฟี่ไปแล้วนะครับแต่ อย่าลืมครับว่าลูฟี่มีระยะ50ครับ วินาทีที่ตีเนี่ยก็คือ ซาเนมิตี2ทีครับลูฟี่ตี1ทีก็คิดดูว่ามันต่างกันขนาดไหนจริงๆแทบจะไม่ต้องเทียบเลยแหละ แต่ ราคาครับก็ต่างกันเท่าตัวพอสมควรนะครับลูฟี่ประมาณ 4,600 ครับแต่ซาเนมิราคาอยู่ที่ 6,000 นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่า2ตัวนี้ ใครเป็นผู้ชนะกันแน่เนาะซึ่งตอนแรกก็ว่าจะแบบไล่ทีละตัวทีละตัวสรุปก็จบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปนะครับทั้ง2ตัวให้ฟังนะครับลูฟี่นะครับเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่วางต้นเกมไม่ดีนะครับถ้าไม่มีตังค์ไม่มีบูมาไม่ควรเล่นทีมลูฟี่นั่นเองส่วนซาเนมินะครับมีข้อดีครับก็คือ ดีทุกอย่างครับไม่มีข้อเสียนั่นเองอ๋อก็คือเรื่องราคาครับถูกครับอัพขั้นแม้ว่าแต่ละขั้นอาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่จำเป็นต้องอัพถึง max ครับอัพไปถึงแค่ขั้น3ก็สามารถเล่นเจ้าซาเนมิได้แล้วนะครับซึ่งราคามันก็ถูกกว่าลูฟี่อีกประมาณนั้นกว่าลูฟี่จะอัพเต็มนะครับ ก็ 4,000 กว่าครับซาเนมิแค่ 2,000 ต้นๆก็เล่นได้แล้วนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค สรุปเราก็ได้ผู้ชัยชนะแล้วนั่นเองนะครับ นั่นก็คือซาเนมินั่นเอง โอเค ก็ ตัวละครตัวนี้นะครับ ตบซาสึเกะ ลูฟี่โคโยเตสตาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต้องมาพูดถึง ตัวเจ้าลูฟี่กับซาสึเกะนิดนึงนะ เมื่อเทียบจาก damage จากอะไรหลายๆอย่างที่ไปดูนะครับ พี่ก็ยกให้ซาสึเกะเป็นตัวที่ 2 นั่นเองนะครับผมเย่ปรบมือปรบมือ ส่วนอันดับที่ 3 นั่นก็คือลูฟี่และตัวที่ 4 ก็คือโคโยเตสตาร์นั่นเองนะครับผมในบรรดา 4 ตัวนี้ก็เรียงให้แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องถามแล้วนะใครเก่งกว่าใครนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเก่งต่างกันค่อนข้างน้อยแบบ น้อยไม่รู้จะน้อยยังไงอ่ะ <laughs> คือน้อยมาก คือสามารถเล่นแทนกันได้เรื่อยๆเลยครับ อยู่ที่ว่าเราอยากจะเอาตัวอะไรไปใช้เนาะถ้าเรามีตัวไหนเวล เยอะเราก็เอาไปใช้กว่าก็ได้ หรือเราชอบตัวไหนเราก็ปั๊มเวลตัวนั้นและเอาไปเล่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่า damage เจ้าซาเนมินะครับ เราจะไม่เปิดรูปให้ดูเราจะพูดเอานะครับ ก็คือได้1.7 ล้านครับ ส่วน ลูฟี่นะครับจะได้ประมาณ1.3 ล้าน1.3 ล้าน ก็ต่างกันแค่แบบ500,000นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็อย่างที่บอกครับว่า เจ้าซาเนมิเนี่ยมันตี 2 ทีครับ มันเลยได้ damage เยอะกว่าลูฟี่อยู่แล้ว ส่วนเรื่อง wave นะครับ ก็ต่างกันแบบ 30 วิอะไม่ถึงด้วย ประมาณ 20 กว่าวิก็ หลุดแหละเพราะในคลิปอะจะเห็นว่าเร็วนะครับ เนื่องจากเราเร่งคลิปเนาะ ซึ่งมันไม่ถึง 20 วิอะมันก็หลุดตามมันติดๆเลยครับ ซึ่งมันน้อยมากๆเลยเนาะ คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับสำหรับ อันดับ 4 ตัวทรงกลวยนะครับ ที่ แบบ เราทำเป็นอีเวนต์ค่อนข้างยาวเนาะ แล้วเดี๋ยวอีเวนต์ต่อไปนะครับ เราก็จะทำในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปิดโปรเจกต์ต่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผม พี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำช่องเราแบบเป็นช่วงไหมช่วง ถามคอมอะไรนะ ตอบคอมเมนต์ช่วง จัดทีมรวมตัว ว่ากันไปนะครับ ก็กำลังจะคิดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสนใจนะครับ อยากให้ทำแบบแนวแบบเป็นช่วงเป็นช่วงไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนถ้าใครแบบอยากให้ทำแบบเดิมๆเหมือนเดิมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ถ้าใครนะครับสงสัยหรืออยาก ให้ทำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกัน คอมเมนต์เยอะๆอยากได้คอมเมนต์เยอะๆช่วงนี้คอมเมนต์น้อยมากเลย มีแต่คอมเมนต์1 1 1 1 1 1 เบื่อแหละอยากคอมเมนต์คุยกันบ้าง คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ บายครับผม